สวัสดีจ้า Hello 大家好 呀，炒菜俾大家睇。วันนี้จะมาผัดถั่วลันเตา ผัดถั่วลันเตากับเห็ดหูหนูนะคะ ใส่กึ๋นไก่จ้ะ 落啲呢個雞咩咧？雞內臟嘅嚇，呢度啊，雞腎啊，雞腎，我唔記得咗雞腎嘅，嚟炒菜，嚟炒啦，嚟炒啦，มาทำกันเลยจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ผัดผัก ผัดผักง่ายๆ จ้า 炒好簡單㗎，唔使落蠔油嘅啊。เราผัดแบบนี้เราไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่เฉพาะซีอิ๊ว พริกไทย น้ำตาล ใส่น้ำมันงานิดนึง โอเคแล้วจ้ะ โอเค ใส่น้ำมันเข้าไป โอเค ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ 落啲蒜蓉落去。ผัดกระเทียมพอหอมนี่ อันนี้ กึ๋นไก่เนี่ยเราเอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ 呢個我雞腎我要嚟淥一淥水咗，淥咗水㗎啦，我放落去啦，炒。咁啊唔使炒咁耐啊嘛，係咪？淥一淥佢先，เอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ มันจะได้สุกไวๆ จ้า อ๋อ กลิ่นหอมละ ส่งกลิ่นหอมละ ใส่พริกไทย 胡椒粉ละ โอเค เอาไปลวกน้ำแล้วมาผัดนะ มันจะได้สุกไวๆ จ้ะ 好快熟啊，要淥一淥水，落啲滾水啊，淥一淥佢先攞嚟炒㗎。
โอเค 落啲糖落去，ใส่น้ำตาล ตามด้วยซีอิ๊ว 落啲豉油。 咁啊，落啲菜啦，ใส่ผักเข้าไปเลยจ้ะ ผักนะคะ ชิมดูก่อน พอดีแล้ว อร่อย ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วย 落少少麻油落去，ใส่น้ำมันงานิดนึงจ้ะ โอเค 兜一兜佢就得㗎啦，好快熟啫。โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า 熟แล้วจ้ะ 熟啦，呢度熟啦。โอเคแล้วจ้ะ ผักก็จะได้กรอบๆ นะคะ ไม่ผัดนานจ้ะ ผัด 如果唔需要炒咁耐㗎，好快啲豆啊就會炒得太耐就會腍嘅，腍就唔好食啊，要爽食啊，爽脆嘅啊。而家就搞掂㗎啦，大家熟㗎啦，เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเค 大家 นี่จ้ะ ปิดไฟ ผัดผักของเราก็เสร็จสรรพแล้วจ้า 再見啦大家 ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。